สบายดีพี่น้องมื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยทาง
มื้อนี้ก็ออกมาให้มานาเนาะมื้อนี้เราสิมาสอนกุ้ง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาชวนนำกัน
อืมแต่ผู้สาวสอนกุ้งเนาะเราก็แต่งตัวแบบ งามหั่นแหละเนาะ <laughs> ซบแดงๆซะพี่น้อง สิไปสอนกุ้งมื้อนี้หาคือมื้อว่างของพวกเฮาเฮาก็สิมาสร้างสอนกุ้ง
ว่างคู่มือพ่อแม่พี่น้อง
ว่างคู่มือคู่เว้นเนาะสอนกุ้งสอนปลาเลยเนาะ บ่มีหยังเฮ็ดมื้อนี้ค่ะเดี๋ยวเราสิไปเลยไปเบิ่งกันเลยสิได้หรือบ่ได้เนาะไปเบิ่งกันเลย
ไป
ตอนนี้ครับกำลังย่างนะทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยว่าเราสิได้ปลาหรือบ่ได้สาวลาวไปสอนปลาเนาะมีแต่ผู้งามๆทุกคน เออใครที่อยากอยากฮู้เฟซน้องผัดสลาหรือว่าติดต่อผู้ใดก็ทักเฟซได้จ้าพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิไปกันเลยสาวลาวไปสอนปลาเนาะ ปลาคืออยากไปเนาะเพิ่นไปปะแล้วไปหาน้องก่อนมีแต่ผู้สาวงาม ไปกันเลยทุกคน บรรยากาศ ฮะ
อยากน้ำแห้ง
บรรยากาศ เที่ยงนาของ
มาเดี๋ยวใส่ให้ โยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้พากันมากินปลาเด้อ เนาะเบิ่งว่าเขาจะได้หรือบ่ได้เนาะนี่ชื่อลิซ่าได้อีกวะนี่ ชื่อมือนี่กะงาม
น้องของพวกเฮา เป็นน้องของพวกเฮา
เฮ็ดได้
ซาแนม
เอาคนใหม่ก่อน
ทาริชา
เฮ้ยสบายดีทุกคนเนาะ
ไปสอนกุ้ง
มันก็สอนกุ้งไม่แต่คนงาม
สอนกุ้งไม่สอนกุ้ง กุ้งย่านคนบ่แม่นคนย่านกุ้ง
นี่ก็ซาวจิล่าเนาะ คนงามร้านเขาเอง อันนี้ก็น้องข่อยซาวนายเนาะเป็นตาสอนอะไรเป็นตาอันปลาในน้องจะตายเวิ้น
มามาบ่
อืมเตรียมมานี่ นี่เนาะบรรยากาศหนองเด้ออันนี้เด้อน้ำก็จากบกจักจะมีหรือบ่
ทางนั้น เออมันมานี่ พอ
เตรียมลงเลยเนาะพี่น้อง
ถ่ายมาเด้อ
อืมอันนี้ลิซ่าเป็นคนพากให้เนาะ ลิซ่ายูทูบเบอร์เก่า เห็ดลายแล้วบ่ได้เงินก็เลยเศร้าหนนะ
เดี๋ยวได้เงินหลายคน
เออ
คือบอกว่า ได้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 
เฮ้ยเอาขึ้นมาเลยเฮ้ย
ฟ้าเอามิดนี่อย่าปากเลยอย่าปากอย่าปาก
นี่นี่แม่มาทางนี้
ปากท่วงเด้อ
ของหน่อยสิเปียก
อืม
ไอ้รถ
ติวก็เอาได้เหอะ
พะแยงมันขาดเนาะอ๋อเอาขึ้นมาแล้วก็บ่ได้พี่น้องมึงนั่นนี่นี่นะ
บ่บ่สิเก็บบ่สิ
แดดบ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะนี่
นี่นี่นี่พี่น้อง
<laughs> ผู้สาวพะแยงขาด
แย่งขาดถ้าแย่งบุขาดโคตรได้เลยนะทุกคน
เอ้ ย อืม
ถ่ายลายเลยไปกว่าบรรยากาศจะโคตรดีเลยนะทุกคน
อืม
แบบเย็นๆนะ
เสียดายว่ามีไข่มดแดง
มี ถ้าเขาไปสอนคำยักก้อยใช้ไข่มดแดงนี่คือมีกอกก็มีหมักนาวก็มีหมักหุ่งก็มี
อันนี้เนาะน้องเพิ่นก็เลยได้อัน สอนเนาะผู้สองคนเพิ่น เบิ่งแตหน้าคนสอนก็เป็นตา ไม่
ทิ่มขึ้นแน่ไหม
ได้ <laughs> สิ้นหวังเลยเนาะทุกคน ซื้อดีกว่าค่ะไปสินี่ ซื้อก็บ่มีเงินเห็นได้ไร
นินมาก้อยเนาะ
สโตโตหนึ่งเนาะแมว มันบ่ได้อันกลิ่นอายธรรมชาติคันซื้อกัน
พ่อแม่ไปคุณนะ
ดูเลิกมันมีบ่
นี่เนาะน้องเพิ่นก็ได้ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นี่ปลากระโทนน้องเนาะบ่ได้ถ่ายเมื่อกี้นี่
บอไงค่ะอะไรได้
ขี่กระตือ
นี่นี่อยู่ท้องพี่นายนี่ โตกุ้งนะ
โอ้ยพี่มันอยู่เทิงบักพี่เนาะ
นี่เนาะได้เท่านี้ก็โอ้ยตายละ
พี่นายว่าป้าหัน
เอาเลยน่าหน่อยๆกะ
นี่โตน้อยเนาะ น้อยเอา ปลาตัวใหญ่เลย
นี่เนาะอันนี้ก็เศร้าเมียวงามๆนี่
นั่นแหละ
นี่
ว่าจะกล่องเออเนี่ย
<laughs>
ตัวน้อย
ไปอีกแล้วรอบหนึ่งเนาะรอบเมื่อกี้นี่ได้หาโถ
ยากต้องน้อยเปียก
ได้อะไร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 เอาขึ้นเอาขึ้น เหยียบอะไร อะไรอะไร
หยุดหยุด ตัวมันใหญ่
บ่แม่นพะแยงมันขาดได้หาสู่
เออจับไว้ไปสินาย
เอออ่ะมันเก่ง
อันนั้นย่านสลิปเปียก
ก็อย่ามัน มันมีแห่เนาะเหมียว ไม่ได้เลย น้ำบักหลายๆเลย มีแห่กระตึกว่าเป็นบ่แม่นอีกคนเนาะ โหน
ไม่เด้อแถวหันน่ะเด้อ ได้บ่ บ่มี
ฝูเนาะทุกคนเพิ่นกันไปเลยเลยเมื่อกี้นี่เห็นตัวปลาบางใหญ่นึงข่อยก็จนตกใจ เสียงกรีดนี่จนว่าหอบปลาหอบดง เพิ่น
เมื่อยดิ
บ่ได้กินดอกอันเนี้ย
เดี๋ยวมันก็เต้นอีกเตื้อ
เมื่อยวะ
เปียกซื่อๆย่าจ้ะ
นี่ เหยียบยังวะ เดี๋ยวป้า
มือน่ะโดมเหยียบปลามันมันจับขึ้นมาแล้วหลุดนะเหมียว
เฮ็ดห้องเคยพะแยงก็ได้จะพอจะพา
มันเจ็ดอยู่เห็นหน้าปลาจึงเต้น
ป้าท่านไม่เข่าอะไรจริง
มีบ่เนาะแห่เสือมาเห็ดหลิ่นมันสิเป็นบ่เนาะ
เพราะอะไรมึงอ่ะ
พอแล้วพอแล้วบ่ได้หรอกเลย
อะไรกันงงอ่ะ
ได้อยู่บ่
ได้ละล่ะ
แน่แย่งกับเขา
เออเอาแล้วหน้าลูกมันกันนี่พอได้พอได้กินนี่กระเทินมาเลย
จะพอปลาจังบุเข่ามึงดูนี่
แย่งซ้ำ กันไว้ตี
ปิงบ่น
บ่มีปิง
เด้นี่ เอาปิงต้อยมึงดู คิดเอา
บ่แม่นบ่แม่นไปอันนี้บ่ค่อยมีหรอก คลิปวิดีโอก็คือใหญ่แท้
บ่มีแฮเนาะอีสาแฮเทิงเถียงผู้บ่เอาไม่ซะ
ได้นะ
ตึกบ่เป็น
ไม่ได้
เนาะไผตึกเป็น แต่เฮ็ดเป็นอยู่บ้างนะอย่าหยอกอย่าแยกหาเนาะ
มันน่ะสิบ่ได้
ฮะบ่ได้
ฮะ
เนี่ยปลาบ่ได้หลาย
เออ
พัน
ปลาบ่ได้หลายมันก็บ่ได้คือเก่าเลย นี่
แอนบ่ได้อยู่เฮือน
สิ้นหวังแฮงอะลิ ฝืนหน้าร้านคอยสิ้นหวัง
โอ้ย
ปีนมาหุงมาตำมันบ่ได้เลยกะ หน่อยตัวใหญ่หั่นล่ะเออ ตำแซ่บๆรสเมียงก็ครบเบิด
เออบ่มีนางกินกับ
ไม่ยังเลยเนี่ยกินกับเนาะ ผักบอกผักบงกับบ่มีเนาะ อยู่น้ำไปใส่แบบนี้กะ
เอาโล อย่าซะสะ
มีดกะโกยมาถึงที่มาแทบผักอะไร <laughs>
จากที่บ่มีเป็ดบ่มีอันนั้นล่ะก็
ตัวใดตัวใด
บ่มี ปลาบ่มีหยังเขาก็มาดังไฟเขาสิก่อไฟเนาะทุกคน
ดื่มหลังกินไก่เขาอีกก่อนจะได้ก่อนกินข้าวอิ่มก่อนจะกินไหม อยากกินกับ
กินเบียร์เมาอันกินเบียร์เมาอีกพามาเขาแก้บ่เสือแล้ว
อืม เออ
อยากกินข้าวแล้วมันเนี่ย เออคันกินเบียร์จะเป็นยังอยากเข่า
ไม่เคยเป็นกินเบียร์อะไร
นี่ทุกคน
เมื่อไหร่เฉพาะหนึ่งเข่าหนึ่งหมู อยากเข่าแห้ง ดับมันเลยชื่อไปก่อน
คนที่เคยมีกันผูกพันจริงใจ
แล้วก็
ที่เคย
ย่ำมันคงให้อีกทันแล้ว ตำมักรอก่อ
ต้านทานสุดแรงทำไป อยากให้เธอนั้นเห็นใจ
กำลังสิตายมึงฮู้บ่ บ่ได้สนเมื่อสันวันเดียวไผสิมีแฮงก็สร้างโตบ่ไป จนได้ อยากให้ไปสิหน้าบ้านทางกระโดง ถ้าหากสิตายแต่สุดท้ายยัง
ภาพ เผาบ่
โคงมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา
บอ ใช้ภาษาห่อหกห่อผู้ใดนะฮะ
โอ้
ห่อใหญ่ได้ห่อสมมันค่ะ
หกห่อผู้ใด
น้ำตาตกลงโจกจักดอกมันจังสิพอ
มันจะมาห่อใหญ่เนาะ
พอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ
แต่บอ กินหอดไปเลยเนาะ ให้ได้อยู่กรุงเทพ เข้ากี่โมง
ต่างสันเรียนมาต้องใช้สมองขอวะ
เรียนมันต้องเยอะปะ
เรียนมาตั้งเยอะ
จบมสี่ ไปแล้วบนทม ถ้าบจบมสี่ก็เรียนทำมสี่อะไร
จาก